สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเก็บเห็ดอีกแล้วบัดนี้ เก็บเห็ดไปให้ญาติพี่น้อง ได้แล้วดอกหนึ่ง ดอกน้อย โอ้ มันเน่าตัวนี้เนาะ อืม เน่าเน่า อืม มื้อนี้ได้มีดใหม่ มื้อนั้นเฮ็ดมีดเสีย <laughs> ซื้อมีดใหม่โดยเฉพาะ <laughs> เนี่ย เราก็สิได้ตัดแล้วดอกแรก มีดใหม่ โอ้ เสียงรถเนาะ ขาข้างถนน มากับขวัญจิตเด้มื้อนี้ อิหยังเกาะ พออีกแล้วนี่ ตัดจั่งซี้เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้ ดอกขาวงามงาม ดอกขาวงามอยู่ ดอกนี้มันงามเลย เก็บไป มื้อนี้บ่มีคนตัดให้เด้มื้อนี้ ไม่มีคนตัดให้เลยค่ะ นี่ดอกหนึ่ง ดอกกำลังงามเนาะ ดอกน้อยๆอยู่ อันนี้ เย็น เย็นแล้วค่ะ นี่ ไม่มีหนอนเลย ดอกนี้ อืม อืม ตัวนี้ดอกน้อยๆเนาะ ดอกนี้ดอกหนึ่ง ดอกกำลังขาวงาม แต่ว่าดอกบ่ค่อยหนาเนาะ บ่มีฝน ดอกเลยแข็งแยง นี่ท่านละปาดเอาสิเอา ปาดให้มันอันนั้นนะ มันเหลือ แห้งโพดเนาะ แห้งอีหลี เก็บสองดอก ดอกที่สอง เอาอยู่ใกล้กันกัน สองอยู่ใกล้กัน ดอกน้อยเหี่ยว ดอกน้อยเป็นอย่างเหี่ยว ดอกที่สาม ดอกที่สาม อืม บ่ถูกฝนเลยเป็นจั่งซี้ ดอกที่สี่ ดำอยู่แต่ว่า มันมีฝนเนาะ ใต้ใบไม้ มันอีหยังอยู่ใต้ใบไม้
แล้วตอน
โอ้ยบ่แม่น <laughs> ดอกนี้บอกอีหยังอยู่ใต้ใบไม้นี่
ก็แม่นนั่นล่ะ
<laughs> เออ
เพื่อไป
ก็แม่นก็แม่นเลยอ่ะเอ้ย เอ้า
โอ้ยสัว เตะมัน
นอนกินค่ะ นอนอีดีเนาะ อืมแต่ก็บ่นอนไปไหน ได้อยู่ได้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  ดอกนี้อยู่ในนี่เลย ขาวขาวเลยนะอวบดอกนี้อวบขาว เดี๋ยวก็สิตัดแล้วก็ ถม เดินมาเราก็สิมา ดอก อวบบ่ บัง บังไม้บังบัง ดอกขายาวละ เอ้ยดอกหนึ่งค่ะเนี่ย อันนี้ดอกแข็งอยู่มีอีกบ่นี่โอ้ยมีอยู่ เพิ่งเปิดเข้าไปในป่า บ่ได้ใส่ขากล่องเนี่ยมันเป็นสั้นๆแม่นบ่ สองดอกแล้ว ดอกที่สามค่ะโอ้ดอกนี่อวบ อวบหนักกว่าหมู่ดอกนี่ เพราะว่าเฮาโหลดโดนเด้
เธอมีเวลาเด้เฮาบ่มีเวลาเด้
อืมอืม
เฮาต้องไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้า
โอ้ยอันนี้เน่า เน่า ตัดออกเนาะ
แต่ว่าเฮาตัดต่อไว้แต่ยามมื้อคืน
อืม
อันนี้ตอนเฮาพักเฮาก็หนีเลย
โอ้ดอกนี้ก็สิโอ้ย อยู่ข้างในค่ะใช่ปะเดี๋ยว ดึงออกยากอุ้ย หนักอย่างคักเลยดอกนี้
ดอกใหญ่บ่
อืม ไปเฮ็ดอ่า
มันเป็น
สปาเกตตี้ เห็ดผึ้งหวาน แม่นออกหน่อย โอ้ย หัก ป่าเห็ดนี่ดำนี่ดิ โอ้งามอยู่ตัวนี้ กรอบๆเลยค่ะ อืมก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ ดอกนี่ ดอกง่ายจนจนว่ามันแตกเนาะ อยู่โดนจนแตกบานเบิ่ง <laughs> เอ้ยอวบอยู่ มีดอกน้อยๆอยู่โอ้ดอกน้อยนี่เน่า พอฟาว ดอกที่สามบัดนี้ ไม่อย่างนี่ ใบไม้ มันอยู่ใต้ใบไม้เลย โอ้ยงามอยู่เนาะ อืมเมนูเย็นนี้ บาน ดอกนี้ดอกบานเลย บาน บานแต่ว่าหังบ่มีหนอน เบิ่งดอกนี้อยู่ในหลุม หลุมหลุมหลุม หลุม ได้เก้าแล้วมั้ง โอ้ดอกนี้ก็บาน โอ้เน่าเน่าเน่า เน่าความ
เต็มกล้องเลยค่ะ
อืม
แม่แห้ง
มาลัก
เห็นเลย
เอาโอ้ย
โอ้ยมันด่ามันมันมะนาวนะมันแน่นอยู่
มากับอันขวัญจิต หาน้ำกันสองคนมือนี่ กับสอง
เอ้า
ขวัญจิต
ทานัง <laughs> ทานังไหม
<laughs> โอ้เน่าบ่นี่
บัวบัวเน่า
มันอยู่ในป่า อยู่ในไต่ อึบ ตึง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  บ่มีหนอนจักเม็ดเลยค่ะ เบิ่งดอกนี้อยู่ข้างๆกัน ดอกอยู่ข้างๆกัน งามคือกันเลย มาตัดขาบัดนี้ บ่ทันได้ย่างหัวก็ย่างขึ้นมาเนี่ย ดอกนี้ มีดอกน้อยๆอยู่นี่แม่นบ่ แม่นโอ้ยน้อยโพดบ่เอาเห็ด เห็ดอีกแล้วค่ะ ดอกตับเต่า ขึ้นอยู่ริมเขา ย่านาง สองดอกอยู่ด้วยกัน งามไหม เลย ใหญ่
ยูทูบเบอร์นี่ก็ยูทูบเบอร์
งาม
จะเล่นตัวไหน
<laughs> เอา เป็นห่วงภรรยา งามมากสองผัวเมียอยู่น้ำกัน พี่จ้าพี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป อวบอันเข้าขั้น โอเค เอาหัวขาด <laughs> หัวขาดอีกแล้ว หนักๆเลยค่ะ สุดยอด หมูกระทะเย็นนี้ร้องเพลงให้เห็ดฟังพร้อมเลยหนึ่งดอกนะคะอู้ดอกงามๆอยู่สองดอกใบไม้บังโอ้ยสองดอกเราจะเราตัดแล้วก็จะสามดอกโอ้ยบ่ได้มาสี่ดอกห้าดอกหกดอกเจ็ดดอกนี่ก็ดอกนี่ก็เขาโอ้โอ้ยแตกเอาดอกสุดท้ายเขาก็สิเงียบ้านละบัดทีนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ